เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่ารักรักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใส
เฮ้ย ใครอะ
ไปสิคะ
ผมยังอยากอยู่ท่านี้อยู่เลย
หืม ใช้เวลามาเล่นไหมเนี่ย
คุณมิน ผมว่าเราลงไปเดินข้างล่างเลยฮะ มันจะได้ไม่เห็น คุณลงไปก่อนเลย ระวังนะฮะ ไปลง
หยุดเดี๋ยวนี้นะมึง
มินหนีไปก่อนนะฮะ
ไม่
ผมบอกให้หนีไปไงฮะ เร็วสิคุณมิน
นางนั่นน่ะ ถ้าเอ็งคิดจะหนีกูยิงไอ้นี่ไส้แตกแน่ ขึ้นมา เฮ้ย ไปเร็ว
พวกมึงมาถีบพวกกูทำไมวะ
เออ
นี่มันเรื่องอะไรวะ พี่เสริม พี่เสริม
กูอยู่นี่
พี่เสริม นี่มันเรื่องอะไรกันอะพี่อยู่ดีๆพวกนี้มันก็มาถีบฉันอะมันเรื่องอะไรกันเนี่ยพี่ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
แต่กูรู้ กูสั่งพวกมึงเอาเสบียง แล้วทำไมพวกมึงกลับเร็วจังวะ ฮะ
คือ เมื่อเมื่อกี้ฉันก็ออกไปอะแต่ว่ามันมีต้นไม้ใหญ่โค่นขวางถนนอยู่อะพี่ฉันก็เลย ออกไปเอาไม่ได้อะพี่
ใช่จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่พี่
ไอ้ตอแหล มึงยังกล้าโกหกกูอีกเหรอ
เมื่อกี้มึงนึกว่าพวกกูสลบเหรอ ไอ้โง่เอ้ย กูอ่ะได้ยินทุกอย่างที่มึงพูด แล้วกูก็เล่าให้พี่เสริมฟังหมดแล้ว
มึงกล้ามากนะไอ้โพด มึงรู้ไหม ว่าผลลัพธ์ของคนที่มันกล้าทรยศกับคนอย่างกูเนี่ย มันคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายโพด นายโพด นายโพด
มันไม่ วางแผนทั้งหมด แล้วมันก็ วางแผนเผาเพื่อเพื่อใส่ร้ายคุณ มาวิน
ใจเย็นพี่พอด
แกไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วไอ้พอดมึง
อย่านะ
คุณมิน
คุณประกาศสิทธิ์คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ โอ๊ย
จุดจบของคนที่มันขวางทางของฉันเนี่ย มันก็ต้องลงเอยด้วยความตายทุกคน ไม่เว้นแม้แต่เธอ
อย่าบอกนะ ว่าที่ทำทั้งหมดเพราะว่าต้องการฟาร์มหมื่นไร่
อ้าว ฉลาดขึ้นมาแล้วนี่ แต่น่าเสียดายนะ ไอ้ความฉลาดของเธอเนี่ย มันมาก่อนที่เธอจะตาย
แกคิดเหรอว่าแกฆ่าคุณมินแล้วแกจะได้ฟาร์มหมื่นไร่ไปอ่ะ ในเมื่อตอนนี้คุณมินและพ่อเลี้ยงได้ขายฟาร์มหมื่นไร่ให้คนอื่นไปละ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเว้ยเฮ้ย เพราะเดี๋ยว นางคนนี้มันก็จะเหลือแต่ชื่อแล้ว ส่วนปู่ของมันน่ะ ฉันจะทำให้หัวใจวายตายตามหลานรักของมันไปแบบเนียนๆ <laughs> แล้วที่เหลือ มันก็คือไอ้ไก่อ่อนมาวินนั่นแหละ <laughs> ฉันจัดการได้ไม่ยากหรอกเว้ย
ฉันไม่อยากจะเชื่อ ที่แกทำเลวทำชั่วแบบเนี้ย เพียงเพราะต้องการฟาร์มหมื่นไร่น่ะเหรอ
เชื่อเถอะคุณมินตรา เพราะถ้าหากว่าฉันได้ฟาร์มของเธอมาเป็นทางผ่านนะ ไอ้ธุรกิจค้าไม้ค้ายาของฉันเนี่ย มันจะทำเงินให้กับฉันมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแหละ
แกทำแบบนี้กับแผ่นดินเกิดได้ไง ป่าก็ไม่ใช่ของแกคนเดียว แล้วยาเสพติดทำลายชีวิตคนอีกตั้งมากมาย
เอาละเอาละเอาละ เลิกพร่ำเพรื่อถึงโลกสวยของเธอได้แล้วนะ ไปฝันถึงโลกสวยของเธอต่อในนรกกันแล้วกัน ส่วนฉันเนี่ย จะเสพสุขอยู่บนสวรรค์ ลาก่อนนะมินตรา
คุณวิทย์ คุณทำแบบนี้ทำไม
คุณมิน ถ้าเราสองคนจะไม่รอดอะ ผมขอตายก่อนคุณเลยกัน
<laughs> แกนี่มันกล้ามากเลยนะไอ้วิทย์ ได้ เดี๋ยวฉันจะทำให้แกเนี่ย ตายอย่างพระเอกในละครสมใจแก
คุณวิทย์ คุณวิทย์
รถกระบะจอดอยู่นั่นนะคุณไปรีบรถเร็ว
คุณแน่ใจเหรอคะว่าเราจะขับรถหนีน้ำทันนะคะ
ไม่ได้จะหนีน้ำอะคุณเราแค่หาที่ปลอดภัยเราเฉยๆฮะ
รอด้วย รอด้วยเราไปด้วย รอด้วยเราไปด้วยรอด้วย รอด้วย ไปไป
คุณวิทย์ให้เขาไปด้วยกันนะคะ นะคะ มาค่ะ
พี่มิน ป่านนี้พี่มินเป็นยังไงบ้าง
คุณมายืนทำอะไรตรงนี้อะฮะ
เขาเป็นห่วงพี่มิน
ถึงไง คุณก็ควรจะเป็นห่วงตัวเองเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามายืนตากลมแบบนี้แล้วมันจะช่วยคุณมินกลับมา
แล้วนายจะให้ฉันนั่งร้องไห้ในบ้านให้พ่อปูเห็นเหรอ แล้วก็ต้องมาพลอยกลุ้มใจไปด้วยนะเหรอ ทำไม ทำไมต้องเกิดเรื่องเลวร้ายกับพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะพอ เมื่อไหร่มันจะจบสิ้นกันสักที
เข้มแข็งไว้นะมานา ยังไงคุณก็ยังมีผม เออ คือ ผมหมายถึงว่า ยังไง ก็ยังมี พวกเราอีกตั้งหลายคนนะที่ จะคอยอยู่เคียงข้างครอบครัวของคุณน่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณ
อะไร
ดูนั่นนี่
พ่อของอาตีคู่มั่นคู่หมายที่จะแต่งงานกันหรือไงโอ้โหวันนี้ก็ได้มาเจอตัวกันสักที
คราวนี้พวกแกคงจะไม่โชคดีเหมือนเมื่อคืนอีกแล้ว